ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน การงาน งานของคุณที่เคยติดขัดจะคืบหน้าไปได้มากขึ้น หากทำงานตามแผนได้ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเครียด เพราะอาจโดนเจ้านายหรือหัวหน้างานกดดัน โดยเฉพาะในเรื่องของผลงาน หรือเขาต้องการงานที่ค่อนข้างเนี๊ยบ ทำให้คุณต้องมานั่งเก็บรายละเอียดหลายๆอย่าง การเงิน เหมือนว่าในช่วงแรกคุณจะใช้เงินไปมาก ทำให้ในช่วงนี้ คุณรู้สึกว่าการเงินค่อนข้างตึงมือ หากคุณหาเงินมาได้เพิ่ม คุณก็พร้อมที่จะใช้จ่ายออกไปในทันที ฉะนั้นช่วงนี้ต้องคอยยับยั้งมือ และมีสติให้มาก ความรัก ความรักของคนโสดในช่วงนี้ คุณอาจได้เจอคนที่ทำให้คุณยิ้มได้เข้ามาในชีวิต แต่ความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างช้าๆ ส่วนคนที่มีคู่ คุณยังรักกันดีกับคนรัก และอาจได้มีกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัวของอีกฝ่าย ปัญหาสุขภาพ ระวังเรื่องการปวดหลัง ปวดไหล่